ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ มหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 6 11-13 มีนาคมนี้ ณ หาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ กับดิฉันทวีรัตน์ จีระดิลกค่ะ เช้าวันนี้วันอังคารนะคะที่ 8 มีนาคมเรามาลงทุนกันต่อหลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเขียวสดใสกันเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะเมื่อวานนี้มีหลาย ๆ ข่าวที่เกิดขึ้นก็ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกันไปโดยเฉพาะหุ้นของกลุ่มสื่อสารก็บวกกันทั่วหน้า เมื่อวานลุ้นกันค่ะว่า 1,400 จุดจะไปถึงหรือเปล่ายังไปไม่ถึงวันนี้วันมาลุ้นกันต่อ แต่ก็ต้องดูข่าวเศรษฐกิจรอบโลกด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อคืนนี้ย้อนไปดูทางด้านของอเมริกากันบ้างค่ะ เมื่อคืนนี้การปิดไปของตลาดหุ้นอเมริกาผสมผสานกันนะคะทั้งบวกและลบค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงแรงบวกก็มาจากข่าวจากทางด้านของราคาน้ำมันที่เมื่อคืนนี้ปรับบวกขึ้นมาอีกเหรียญกว่าๆด้วยกันนะคะ ทั้งตัว WTI และก็ Brent Oil แต่ที่น่าสนใจคือตัว Brent Oil สามารถไปแตะระดับ 40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ลงไปต่ำ 30 20 กว่าเหรียญแล้วไล่ขึ้นมานะคะ ก็ถามว่าทำไมราคาน้ำมันถึงดีดตัวขึ้นมาด้วยกัน ก็เกิดจากความคาดการณ์ว่าจีนน่าจะมีการกระตุ้นอุปสงค์การจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศของเขา คือพูดง่ายๆว่าคาดเดาเอาคาดการณ์กันว่าจีนน่าจะมีมาตรการดีๆออกมาทำให้ปริมาณการใช้น้ำมันน่าจะเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นมาด้วย ชิ่งต่อมาที่เกิดขึ้นคือทางด้านของ ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาก็ปรับดีขึ้น แต่จะมีทางด้านของ NASDAQ ค่ะที่ติดลบลงไปก็นำโดยกลุ่มพวกเกี่ยวกับ IT ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือทางด้านของบริษัทแม่ของ Google Alphabet นะคะแล้วก็ยังมีทางด้านของ Facebook ด้วยที่ปรับตัวย่อลงมา แต่ทางด้านของตัวยุโรปนะคะก็ปิดลงไปหลังจากที่ตัวเลขดัชนีของเยอรมนีอาจจะออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่นัก มาดูทองคำกันบ้างนะคะ ทองคำนี่เมื่อคืนนี้เราก็เห็นวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,270 นะหลังจากที่ย่อลงมาประมาณ 1,260 ล่าสุดดูเหมือนว่าปรับตัวย่อลงมาอีกแล้วนะคะ ดังนั้นไปวางกลยุทธ์กันค่ะกับคุณสัญญาหานพัฒนกิจพาณิชย์ผู้อำนวยการทีมพัฒนาธุรกิจตลาดอนุพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแมนสวัสดีครับนักลงทุนครับ
ค่ะคุณสัญญาคะราคาทองคำแหมขึ้นขึ้นลงลงย่อเป็นคลื่นเลยนะฮะตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะเมื่อกี้บางช่วงเขาบอกโอ้เมื่อคืนมันลงมานะตอนนี้ขึ้นไปอีกแล้ว 1,271 เหรียญด้วยกันค่ะลักษณะของทองคำในวันนี้น่าจะไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ช่วงนี้อาจจะไม่แกว่งตัวผันผวนมากนักนะครับ จะแกว่งแคบๆอยู่ประมาณ 1,260 บวกลบ
อืม
แล้วก็แนวต้านก็จะประมาณ 1,280 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดทองคำเองน่าจะรอดูการประชุม ECB ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
10 แล้วก็ FOMC ในกลางสัปดาห์หน้านะครับว่า
ค่ะ
นโยบายทางการเงินของทั้งสองธนาคารกลางใหญ่ๆเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับ
อือฮึ
ส่วนตัวมองว่าสินค้าโภคภัณฑ์ช่วงหลังค่อนข้างตอบรับไปในทางว่าเฟดจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
คิดค่าตลาดเริ่มคาดว่าเฟดน่าจะปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อขึ้นสูงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นอัตราดอกเบี้ยทีหลังมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ตัวเริ่มมีการ rebound ที่ดีก็หนุนให้ราคาทองคำไม่น่าจะปรับตัวได้ลงแรงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> กลยุทธ์ที่ทางโกเบกอยากจะแนะนำนักลงทุนก็ยังเหมือนเดิมคือระยะกลางระยะยาวยังให้ถือทองคำต่อไปนะครับเพราะอย่างที่เราเคยให้ผลมาตลอดปีแล้วว่าราคา ต้นทุนทองคำจริงๆของเหมืองเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,200 ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้น ราคาระดับนี้ถือว่าไม่ได้สูงเกินจากราคาต้นทุนสักเท่าไหร่นะครับก็ยังสามารถถือต่อไปได้บวกกับคาดว่าเฟดการจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างยากเพราะว่านโยบายทางการเงินของธนาคารกลางอื่นๆยังใช้นโยบาย ดอกเบี้ยติดลบอยู่เพราะฉะนั้นการขึ้นค่อนข้างจะลำบากและอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐเรายังเชื่อว่าการปรับขึ้นของเฟดค่อนข้างยากนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ อือฮึ
ก็ยังแนะนำให้ถือทองคำต่อไปนะครับสำหรับคนลงทุนระยะกลางระยะยาวแต่ระยะสั้นเนี่ยให้ดู
ค่ะ
1,250 เหรียญหรือถ้าปีตีเป็นราคาทองคำแท่งไทยรับซื้อคืนเนี่ยถ้าหลุด 21,000 บาทก็ควรจะขายทำกำไรออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะซื้อเก็งกำไรรอบใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ในระยะสั้นนี้จะแนะนำนักลงทุนที่พอร์ตว่างๆขาไหนดีคะ
ถ้าขาขึ้นก็ยังอยากให้เน้นฝั่ง long นะครับถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาหลุดแนวรับเดี๋ยวหาจังหวะซื้อใหม่แต่ถ้าไม่หลุดก็สามารถเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านต้องบอกว่า 1,280 จริงๆแตะไปแล้วนะครับแต่เรามองว่ามีการย่อตัวมาระดับนี้น่าจะมีขึ้นไปทำนิวไฮบริเวณประมาณ 1,300 นะครับแถวนั้นก็จะเป็น
อืม ค่ะ
จุดวัดใจกันอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าขาขึ้นก็อยากจะให้ let profit run ไว้ก่อนแล้วตั้ง
ค่ะ
trailing stop หรือจุดขายทำกำไรเลื่อนขึ้นไปตามราคาไฮขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่านะครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเห็นตัว Gold Spot วิ่งอยู่กลางๆทาง 1,271 เหรียญด้วยกันนักลงทุนก็ต้องรอว่ามันจะไปในทางลงมาเพื่อย่อให้เราได้รับหรือเปล่าหรือมันจะขึ้นไปต่อถ้ามันทะลุ 1,280 ไปได้นี่ follow ได้ไหมคะ
ถ้าจะ follow ก็คือเก็งกำไรสั้นมากจริงโดยมีแนวต้าน 1,300 เหรียญถ้าหลุด
อืม
1,270 ยอมโดนสัก10เหรียญก็คัดลอสออกไปสำหรับคนที่ซื้อช้านะครับใช้ follow buy ก็ต้องเลื่อน stop loss ให้สูงหน่อยครับ
ค่ะจากทองคำไปแล้วค่ะไปดู Set 50 กันบ้างนะคะภาพวันนี้มอง Set 50 ยังไงบ้างคะ
SET50 ภาพใหญ่ๆยังมองคล้ายๆกันนะครับ ยังเชื่อว่านโยบาย ดอกเบี้ยติดลบของธนาคารกลางส่วนใหญ่ทำให้เงินต้องหาผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่าตลาดหุ้นไทยยังมีปันผลที่ดีหลายตัวเลยทำให้ภาพใหญ่ๆมีการ rebound ในหุ้นใหญ่ๆของตลาดบ้านเราได้ดีนะครับต่างชาติยัง netซื้อแล้วก็มี net long future ด้วย เพราะฉะนั้นยังเน้นให้ขาเล่นขา long เป็นหลักนะครับ มีการย่อลงมาติดลบก็สามารถเข้าไป long เก็งกำไรได้ ยังมองว่ากรอบในวันเนี่ยแนวต้านอยู่ประมาณ 9 909ถึง911สำหรับซีรีส์ S16 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับอยู่ประมาณ 900ถึง904 จุดครับ
900ถึง904 จุดนะคะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสัญญาหารพัฒนกิจพาณิชย์นะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกนั่นเองนะคะทองคำก็ดูทิศทางค่อนข้าง bias ไปทางขาขึ้นนะคะก็รอจังหวะมันย่อลงมาแล้วก็สามารถเข้าไปเก็บของได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูก็มองหลายๆนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็มองว่าโอกาสที่จะขึ้นช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง แต่ก็ไม่แน่ค่ะ ทุกความผันผวนเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ไปดูกันต่อค่ะสำหรับงานโปรโมชั่นดีๆ ในงาน Money Expo หาดใหญ่เราจะลงใต้ไปจัดกันแล้วนะวันนี้เป็นคิวของทางด้านธนาคารทหารไทยนั่นเองไปดูเขามีโปรโมชั่นอะไรกันมาบ้างค่ะ ทางด้านของธนาคารทหารไทยนะคะเขามาพร้อมโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านค่ะ กู้บ้านที่ TMB ดอกเบี้ยดีตลอด 3 ปีแรกนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้นมียกเว้นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย ยกเว้นค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ค่ะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีแรก ปีที่ 1-3 ดอกเบี้ย 3.99%ปีที่ 4 เป็นต้นไปดอกเบี้ย MRR ลบ 2.275% EIR จะเท่ากับ 2 5.24%นะคะ MRR นะคะ 8.02 8.025%ต่อปีณวันที่ 17 มิถุนายนปี 58 นะคะ โปรโมชั่น TMB All Free TMB Saving Care และ TMB No Fix ค่ะ เปิดบัญชีวันนี้นะคะ รับฟรี 2 ต่อก็คือ ต่อที่ 1 ค่ะ เมื่อลูกค้าเปิดบัญชีเงินฝาก TMB All Free TMB Saving Care และ TMB No Fix ภายในงาน Money Expo รับฟรีกระเป๋ามูลค่า 150 บาท ต่อที่ 2 นะคะ เมื่อเปิดฝากเงินเข้าบัญชีที่เปิดใหม่ข้างต้นนะคะ ผ่าน ATM ADM ภายในงาน Money Expo ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป รับฟรีแก้ว Happy Mug นะคะ มูลค่า 250 บาท ยังมีโปรโมชั่น TMB Touch Mobile App ด้วย รู้เงินเข้าเงินออกโอนเงินไปผู้รับก็รู้นะคะ จ่ายบิลง่ายสำหรับลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และทำรายการโอนเติมจ่าย 1 รายการและนำมาโชว์ Touch กับพนักงานที่บูธค่ะ รับฟรีเสื้อ TMB Touch นะคะ and Grow มูลค่า 990 บาทด้วยกันค่ะเอาละค่ะไปดูกันต่อนะคะกับโปรโมชั่นประกัน TMB นะคะรับของสัมมนาคุณตามเบี้ยประกันภัยที่ลูกค้าชำระนั่นเองนะคะค่าเบี้ยประกันต่อปีค่ะ 12,000 บาท รับกระเป๋าถือโปโลมูลค่า 1,000 บาท เบี้ยประกัน 25,000 บาท ถึง 49,999 บาท และโปโลสปอร์ตนะคะ bag เป็นมูลค่า 1,500 บาท 50,000 ถึง 99,999 บาท กระเป๋าเดินทางล้อลาก 2,500 บาทนะคะ ถ้าค่าเบี้ย 100,000 บาทขึ้นไปจนถึง 499,999 บาท รับบัตรกำนัลเซ็นทรัลหรือ Tesco Lotus มูลค่า 3,000 บาทนะคะสิทธิ์การเป็นสมาชิก TMB Superior Banking นะคะ ค่าเบี้ยประกันภัยต่อปี 500,000 ถึง 999,999 บาท รับบัตรกำนัลเซ็นทรัลหรือ Tesco Lotus มูลค่า 15,000 บาทค่ะ และสิทธิ์การเป็นสมาชิก TMB Wealth Banking ชุดน้ำชา Tea of Wealth มูลค่า 1,500 บาท นี่เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าทุกๆ 1 ล้านบาทก็จะรับบัตรกำนัล Tesco Lotus มูลค่า 40,000 บาทสำหรับค่าเบี้ยประกันต่อปีนะคะ เอาละค่ะนี่เป็นตัวอย่างที่คุณผู้ชมจะเจอได้มากมายกว่านี้ในงานนั่นเอง แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เรา บอกคุณผู้ชมว่ารีบจองกันแต่เนิ่นๆ ไม่งั้นคุณผู้ชมต้องไปยืนดูยืนฟังที่หน้างานนะคะ กับงานสัมมนาค่ะ Power of Leverage นะคะเปลี่ยนความผันผวนเป็นกำไร 10 เท่าสำหรับงานสัมมนาฟังดีและฟรีด้วย ครั้งนี้นะคะ Power of Leverage จะจัดวันที่ 11 มีนาคมนี้เวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ ที่เวทีกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ วิทยากรก็จะมีโค้ชเป๊กโค้ชเจนส์นะคะจาก Super Trader ค่ะ ประเด็นสัมมนานะคะ สูตรความ สำเร็จของความมั่งคั่ง การเก็งกำไรใน S-50 นะคะแล้วก็ Single Stock ระบบการเทรด Derivatives Warrant Income Strategy ค่ะ กลยุทธ์การสร้างกระแสเงินสดนะคะ คุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งได้ค่ะที่เบอร์โทร 026900921 ถึง 22 และที่เว็บไซต์ค่ะ www.moneyandbankingtv.com นะคะ นอกจากนี้วันที่ 12 มีนาค่ะ ต่อเนื่องกันอีกวันนะคะ ข้ามวันมาก็มีงานสัมมนาจับหุ้นให้มั่น คั้นให้มีกำไร เวลาบ่ายโมงตรงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ที่เวทีกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ วิทยากรก็จะมีคุณกันทราลดาวันณอยุธยาจาก Financial Cyrus คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณวิริยาราพรมรัตนะนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ RHB คุยกันตั้งแต่ภาพกว้างนะคะนโยบายต่างๆที่แตกต่างกันของซีกโลกนะคะ จังหวะแบบนี้น้ำมัน แล้วรวมถึงบ้านเรามีประเด็นของ กลุ่มสื่อสาร 4G ประมูลดิจิทัลต่างๆ จากนั้นดูภาพรวมภาพในประเทศมาคันหุ้นกันค่ะว่าหุ้นตัวไหนที่ควรจะมีอยู่ในพอร์ต หรือไม่ควรมีในพอร์ตนะคะคุณผู้ชมสำรองที่นั่งได้อีกครั้งหนึ่งค่ะที่เบอร์โทร 026900921 ถึง 22 ขอวันและเวลาทำการนะคะ รวมถึงคุณผู้ชม ยังสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ค่ะ www.moneyandbankingtv.com นั่นเองนะคะ ฟรีและดีรีบโทรจองที่นั่งกันก่อน เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อ จะมีเรื่องของคำแนะนำในการลงทุนมาฝากกันค่ะ